สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นเรื่องของการจัดการช่องทางการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์สำหรับผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ โดยดิฉันอาจารย์จุฑาภรณ์เหมือนชูค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะคะก็คือความรู้เกี่ยวกับช่องทางการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ อันนี้คืออะไรเรามักจะสงสัยนะคะ ว่าช่องทางออนไลน์นั้นคืออะไร จริงๆ แล้วช่องทางการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ หรือเราเรียกว่า distribution channel ก็คือเส้นทางที่จะทำให้สินค้าหรือบริการถูกส่งจากมือผู้ผลิตไปสู่มือผู้บริโภคอย่างปลอดภัย โดยการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์เนี่ยในปัจจุบันเรามักจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตในการนำเสนอสินค้า ที่จะทำให้สินค้านั้นเดินทางผ่านตัวดิจิทัลไปถึงหมู่ผู้บริโภคอย่างปลอดภัยค่ะ ตัวนี้เราจะมีแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับช่องทางการจัดจำหน่ายหรือ distribution channel ค่ะ ซึ่งมีอยู่ 2 แบบนะคะ ช่องทางที่ 1 คือช่องทางทางตรงค่ะ Direct Online Channel ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ หรือ Facebook Page นะคะ Line OA หรือ TikTok Shop ก็ตาม ทั้งแพลตฟอร์มทั้งหมดนี้นะคะ สามารถที่จะเป็นตัวกลางนะคะ ที่จะนำสินค้าไปถึงมือผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ โดยสินค้านั้นจะถูกส่งออกจากผู้ผลิต ไปถึงมือผู้บริโภคโดยตรงได้เลยค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆที่พูดมานะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยตรง โดยสิ่งพวกนี้อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดต่อได้กับผู้ผลิตโดยตรง สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้มากค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะคะก็คือช่องทางทางอ้อมหรือ indirect online channel ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น e-marketplace นะคะ Lazada Shopee หรือช่องทางรวมสินค้าชุมชนอย่างเช่น thaitrade.com นะคะ หรือ OTOP Today ก็ตามนะคะ ที่จะรวบรวมสินค้า OTOP ของชุมชน มาอยู่ในตัวแพลตฟอร์มเดียวกันทำให้ลูกค้าสามารถที่จะค้นหาสินค้าชุมชนได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ระบบทางอ้อมนี้นะคะ มักจะมีระบบที่ชำระเงินแล้วก็การจัดส่งที่พร้อมมากพอที่จะทำให้ลูกค้าเกิดความสะดวกสบาย แล้วก็ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งคือในช่องทาง e-marketplace พวกนี้ค่ะ จะมีการแข่งขันค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นอย่าลืมบริการหลังบ้านด้วยนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจนะคะผ่านช่องทางออนไลน์แล้วมีความสำคัญอย่างไร สิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆคือช่องทางออนไลน์เนี่ยเป็นสะพานที่จะเชื่อมระหว่างความสัมพันธ์ลูกค้านะคะกับชุมชน ซึ่งเราสามารถที่จะขายสินค้าได้ทั่วประเทศหรือออกไปนอกประเทศได้เลยนะคะ ไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้สินค้าชุมชนเนี่ยเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องมีความต้องการสินค้าของเรา ซึ่งอาจจะไม่ได้สามารถมาเดินทางมาซื้อหน้าร้านได้นะคะ แต่เราสามารถที่จะ search หา แล้วก็ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาซื้อเลยค่ะ อีกข้อหนึ่งยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเราด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นได้รับความนิยมมากๆในหมู่กลุ่มผู้บริโภคสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นการที่เรานำสินค้าไปผ่านช่องทางออนไลน์ ก็จะเป็นช่องทางที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนอีกช่องทางหนึ่งค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การส่งเสริมให้แบรนด์นะคะ สร้างการรับรู้หรือการสร้างแบรนด์ awareness ให้เกิดขึ้น เกิดการรับรู้ แล้วก็สื่อสารไปผ่านช่องทางสื่อดิจิทัลนะคะ หรือการสร้างคอนเทนต์เพื่อสร้างการรับรู้ผ่านโซเชียลมีเดียในช่องทางต่างๆ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ หรือ e-marketplace ก็ได้นะคะ ลักษณะของช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ที่ดีมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ เข้าถึงง่ายแน่นอนนะคะ หรือ accessibility นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนลูกค้าก็ซื้อได้จริงไหมคะ อยู่ทั่วโลกแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถที่จะ search แล้วก็หาซื้อสินค้าที่เราต้องการได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะเข้าชม แล้วก็สั่งซื้อได้สะดวกผ่านมือถือสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียว เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันโอกาสทางการขายช่องทางออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อันที่ 2 ก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อได้หลายช่องทาง สร้าง integration การเชื่อมโยงผ่านระบบของ Facebook Social Media Instagram Line หรือ Shopee ช่องทาง e-marketplace หรือช่องทางพวกนี้เราสามารถสร้างคอนเทนต์ทางการตลาดหรือปักตะกร้า ก็นำรูปสวยๆของเราเนี่ยไปปักตะกร้า หรือไปอัปโหลดขึ้นแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนั้นเรายังสร้างความน่าเชื่อถือ สร้าง credibility ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลร้านค้าหรือช่องทางการติดต่ออันนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่น่าเชื่อถือลูกค้าจะไม่ซื้อสินค้าเราแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างได้อย่างไรบ้างนะคะ ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น ชื่อนะคะ ร้านค้าที่ชัดเจนนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือสถานที่ให้ชัดเจนสามารถที่จะระบุได้ก็ควรจะระบุเข้าไปให้ชัดเจน เพราะเวลาที่ลูกค้าเขาจะเลือกซื้อสินค้าเหมือนกับเราอะค่ะ เรายังต้องค้นหาข้อมูล ถ้าเกิดไม่น่าเชื่อถือ เราก็จะไม่ตัดสินใจซื้อหรือเราอาจจะไปซื้อร้านอื่นแทนนะคะ นอกจากนั้นยังสร้างประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดีให้กับลูกค้าหรือ user experience นอกจากนั้นนะคะเราจะมีรูปภาพสวยๆ การขายออนไลน์สำคัญมากเลยก็คือการถ่ายภาพ แม้แต่มือถือเครื่องเดียว แต่เราอาจจะต้องมีเทคนิคในการถ่ายภาพที่ดี แล้วก็ภาพที่มีคุณภาพ พออัปโหลดขึ้นระบบของแพลตฟอร์มพวกนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำให้ภาพมีคุณภาพ และลูกค้าก็จะได้เห็นภาพที่ถ่ายขึ้นบนช่องทางออนไลน์ แต่ trick นิดนึงนะคะ อย่าตกแต่งภาพจนเกินความจริง เพราะมันอาจจะเป็นการหลอกลวงได้นะคะ ระบบสั่งซื้อก็ควรจะต้องไม่ซับซ้อนมากมายค่ะ ควรจะเป็นระบบที่สั่งซื้อได้ง่ายๆ เพราะว่าถ้าใช้เวลานานในการสั่งซื้อ ลูกค้าก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือการสื่อสารกับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราปิดการขายได้แล้ว เราไม่ควรจะหยุดแค่ปิดการขายแล้วทิ้งลูกค้านะคะ สิ่งที่สำคัญเราจะต้องมีการสร้าง engagement ให้กับลูกค้า เริ่มตั้งแต่ลูกค้าทักแชทมาเลยค่ะ ตอบแชทเร็ว ตอบอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่โกหกลูกค้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นถ้าลูกค้ามีการรีวิว การถ่ายคลิปวิดีโอคอนเทนต์ การใช้งานสินค้า เราก็จะสามารถต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะคะ ถ้าจะเอาคลิปมาขึ้นระบบบนแพลตฟอร์ม หรือบนช่องทางการขายออนไลน์ของเราหรือบนโซเชียลมีเดีย เราอาจจะนำคลิปรีวิวพวกนี้มาใช้ในการโปรโมทการขายหรือการโฆษณาการขายได้ค่ะ เพราะว่าเกิดจากการใช้จริงจากลูกค้า แล้วก็เกิดความพึงพอใจจริงๆ จะมีความน่าเชื่อถือมาก แล้วก็เป็นการบอกต่อที่ดีมากๆเลยค่ะ ควรจะมีการโพสต์บ่อยๆ แล้วก็อัปเดตคลิป หรือรูปภาพสม่ำเสมอหรือโปรโมชั่นในช่วงเทศกาลต่างๆ อย่างเช่น โปรเดย์ 11.11 หรือเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ตรุษจีน พวกนี้ก็สำคัญมากๆนะคะ ที่ลูกค้าจะให้ความสนใจ แล้วเรามีการสื่อสารกับลูกค้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นอาจจะใช้ช่องทางพวกนี้ในการไลฟ์สด เพื่อที่จะเปิดไลฟ์ให้กับลูกค้าได้ซื้อสินค้าในช่วงโปรโมชั่นสั้นๆได้ค่ะ